ส่วนตอนประมาณสักบ่าย3 โมงกว่าๆเกือบ4 โมงนะครับที่ อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับมีคนร้ายไปจี้ชิงทองคำรูปพรรณนะฮะ17 เส้นจากร้านทองเยาวราชกรุงเทพนะครับแต่ว่าอยู่ตรงห้างบิ๊กซีนะครับที่พิษณุโลกนะครับถนนพิชัยสงคราม นี่ฮะทางตำรวจก็ไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็ไปพบกับเจ้าของนะครับก็คือคุณลุปสินทุฉัตรนะฮะ ก็บอกคนร้ายเนี่ยมาคนเดียวสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบนะครับนี่ฮะดูกล้องวงจรปิดนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีดำทับเสื้อยืดสีขาวนะครับเดินเข้ามาตอนนั้นมีพนักงานขายอยู่นี่ฮะมีกระเป๋าสะพายมาแล้วมือเนี่ย มือข้างขวาพันด้วยผ้าสีขาวมีเหล็กยื่นออกมานะฮะแล้วก็จี้ไปที่นางสาวนิพาพรจอมพลนะฮะเป็นพนักงานของร้านทองนะฮะ พนักงานคนอื่นๆก็กลัวก็ถอยห่างไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ พนักงานก็หยิบทองให้มันไปนะฮะมันก็หันหลีหันขวาใช่ไหมฮะ
อืม
ทุกคนก็เข้าใจว่าสงสัยไอ้มือข้างขวาขาวๆนั้นคงจะเป็นถือปืนอยู่มั้ง
อืม
อืม
แต่มันก็ไม่โชว์ให้เห็นนะนี่ฮะ พอได้ไปแล้วมันก็ไป ขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีออกไปจากห้างไปทางห้าแยกโคกมะตูม อันนี้อยู่ตรงปากทางเข้าห้างบิ๊กซีนะฮะ
ครับ
อยู่ข้างธนาคารกรุงเทพสาขาบิ๊กซีพิษณุโลก ก็ได้ทองไป17 เส้นนะฮะ17 บาท
อืม
นี่ฮะทองก็ยังราคาไม่แพงเท่าไหร่เลยมันจะรีบเอาไปทำไม
อืม
มันไม่รอเลย
แล้วนี่มันปืนป่ะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิฮะนี่ฮะมันเหมือนปืนไหมล่ะ
อืม
ในมุมนี้ชัดเลย มีผ้าขาวปิดปากด้วยนะฮะโอ้โหปับ
ไปละ
อืมดูมันก็ลุกลี้ลุกลนเหมือนกันนะเนี่ย
ตกใจเลย รีบให้เลยนะฮะพนักงานนี่ฮะ นี่นะฮะ คุณนิพาพรนะฮะ